เอาละตอนนี้เราจะมา ทัวร์ห้องนี้กันเพราะมันไม่มีอะไรจะทำทัวร์ห้องข้างนอกไม่ได้ด้วยเพราะว่า มันอันตราย อ่ะมี กล่องซีดีและช้างน้อยหรืออะไรอย่างอัลบั้มเต็มไปหมด มีของเล่นสแตน เต็มไปหมดมีเชือกด้วย รู้สึกจะมี เย็บปักถักร้อยอยู่ตรงไหนเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้ว ปึ๊บ ต่อมา นี่คือ พัดมากมาย มีขลุ่ยสีดำดำมี เออ เขาเรียกว่าอะไรโมล็อกก้ามั้งจำไม่ได้แล้ว มีที่ตบมือแบบ โอ้ย ตบไม่ขึ้นแล้วก็แบบ อ่ะเขย่าเขย่าแล้วมันก็จะมีเสียงตบ มีพัดลม เอ็ม แอนด์ เอ็ม แต่รู้สึกแบตจะหมดแล้ว มีกระปุกออมสิน รูปพระ มีเชือก มี เอออะไรก็ไม่รู้ มีกระป๋องมากมาย มีโพนี่พูดได้ด้วย ปึ๊บ
Princesses need their beauty sleep.
อันนี้ก็พูดได้เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกันคืออะไรไม่รู้
I'm hungry.
เออ มันมีประมาณสองสามอันทั้งสองตัวนี้เลย อันนี้แกะ เป็นแค่ตุ๊กตาพูดไม่ได้ และมีกองทัพซีดีมากมาย มีอันนั้นด้วย ของเนี่ย อันนี้ กล่องทั้งหมดนี้คือ อะไรสตาร์สักอย่างเนี่ยแหละคล้ายๆเหมือนแบบเลโก้ประมาณนั้นมั้ง มีเลโก้จิ๋วที่เป็นรูปยักษ์ แล้วก็รูปคิตตี้ อันนี้คือเพิ่งซื้อมาใหม่เลย หมายถึงตะกร้านะ ตรงนี้ของเก่าพวกแบบ ลูกบอล โลกไดโนเสาร์เออใช่ไดโนเสาร์ ก็จะมีแบบแปลกๆหน่อยเพราะมันแบบอยู่กลางทะเลได้ไงแต่ไม่ใช่เพราะมันอยู่บนเกาะสักที่นึงแหละ อันนี้คือโลกเปล่าๆเออความจริงของอันนี้อีกอย่างคือ Made in Thailand ชุบ มีดาบยืดหดได้ Star Wars ไม่เคยดูหรอกแต่ว่ารู้ว่ามันมีดาบยืดหดได้ เปิดแสงได้ด้วยแต่ว่ามันคงแบตหมดแล้ว มีลูกบอลอันนี้สำหรับคริกเก็ตมั้งหรือว่าเบสบอลเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้ว มีลูกบอลมีหนามหน้าตาคล้ายๆโควิด พวกนี้นานซื้อมาแล้วหมดเลยนะ อันนี้ลูกบาสเกตบอลอันเล็ก แล้วก็มีลูกบอลสมัยเด็กๆตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ แต่เด็กกว่านี้ โอเคไปต่อ โอ้ย มองยากหน่อย เคสจะหลุดอยู่แล้ว โอเค อ่ะ อันนี้คือถุงมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ใส่อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือกระป๋องใส่น่าจะรถหรือของเล่นนั่นแหละ อะไรสักอย่าง อันนี้น่าจะถุงใส่ตุ๊กตา อันนี้ถุงใส่หมวกมั้ง มีหมวกทองด้วย อันนี้ไม่ใช่ทองจริงทองปลอม ใส่ตอนไปงานอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีกล่องอะไรก็ไม่รู้ อย่าไปสนใจมัน มีเตารีด แล้วก็ถุงอะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ฟอกกี้ ที่ใส่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้อ มีแมสมากมาย มีหมวก มีหมวกอีกอัน มีกระต่าย กุ้งต่าย น่าจะเป็นกระเป๋าดินสอ มีสายคล้องแมสพร้อมกับแมส สีชมพู มีร่มมากมาย ซึ่งเราไม่สามารถพูดได้หมด มีขอคิดก่อนไม้แขวนเสื้อ ทำจากพลาสติก อ้วนๆ ได้ยินว่าสำหรับเด็ก เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม มันอาจจะฟาดไม่เจ็บมั้ง แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อสำหรับผู้ใหญ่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 เสื้อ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 มากมาย อ่ะข้างล่างสุดมีไหมหรืออะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน ไปกันต่อ อันนี้ถุงอะไรก็ไม่รู้ มีรถโบราณ ไม่ใช่รถโบราณแต่ว่ารถที่ไม่ได้เล่นนานแล้ว อยู่นี่ แล้วก็มีขอที่หลังคับสองมันไม่ใช่คับ เป็นถ้วยมากมายเอาไว้เล่นเพลงคับสอง มีเกมเศรษฐี อันนี้เป็น Electronic Banking มีอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เกมอะไรไอ้เนี่ย อันนี้คือ พวกการ์ด เดี๋ยวก่อน พักแป๊บหนึ่ง อ่ะ แบบประมาณนี้ ยกออก พวกนี้ พวกนี้ เอาละไปต่อ อันนี้คือปืนที่ ตูดมันพังแล้ว มันก็เลยหักแล้วก็มาวางตรงนี้ก่อน มีที่ยิงเป้า มีสโคป ก่อนหน้านี้ยิงเลเซอร์ได้แต่ว่าแบตหมด มีกระสุนน้ำ ยิงได้แบบเยอะมาก แถมมีแบบ สำรองด้วย มี กระสุนซึ่งอันนึง หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มีเพนกวินแท็บ เกมนี้คือ เราต้อง เออ เอาไอ้ค้อนพลาสติกนี่ ไปเคาะเคาะน้ำแข็งรอบๆเพนกวินตัวหนึ่ง แล้วก็พยายามไม่ให้เพนกวินตก อันนี้โดเรมอนบินได้ที่ไม่เล่นแล้ว ก่อนหน้านี้โดนล้อเพราะว่าคุยกับมันเล่นๆสนุกสนุก อันนี้ Twister ก็คือมีวง แล้วพอเราหมุนปุ๊บ พอมันเลือกอันไหนเราก็ต้อง เออแตะตรงนั้นจะมีสีสีอยู่จำไม่ได้แล้วเล่นยังไง มีเซต magic ก็คือพวกแบบ ไม้มายากลหมวกมายากลอะไรประมาณนี้มั้ง มีบิงโก Connect Four ก็คือไอเป็นที่มันเป็นแบบลางๆ แล้วก็หย่อนเหรียญลงไป เหรียญปลอมนะ เหรียญพลาสติก พอหย่อนลงไปเสร็จปุ๊บ ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันสี่แบบเฉียงก็ได้แบบตรงก็ได้แบบล่างก็ได้แบบไหนก็ได้ ที่เป็นเส้น อันนี้ไม่รู้อะไรเก่าแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันการ์ดอะไร เห็นนานแล้ว อันนี้กล่องการ์ดเปล่าก่อนหน้านี้มีแต่ว่าเอาไปบริจาคหมดแล้ว อันนี้พวกการ์ดการ์ดเกมแบบ ขอเชื่อมันมีพวกทุเรียน เนี่ยเรียกว่า The Mask Singer เออไอ้ฟ้าฟ้าพวกนี้ The Mask Singer ส่วนพวกนี้อ่ะ คือ Monopoly แบบเป็นการ์ดเกม จำไม่ได้แล้วเล่นยังไง ต่อมามีเกม Werewolf รู้สึกจะมีใครเป็นหมาป่า อืมแล้วเกมนี้ไอ้กล่องแดงๆนี่ Exploding Kitten ก็คือ แมวระเบิด ขอคิดก่อนจะพูดยังไง ก็คือให้จับการ์ดมั้ง เท่าที่จำได้คือ ให้จับการ์ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แมวระเบิดก็คือ มีสิทธิ์แพ้ได้ ถ้าเราไม่มีการ์ดแบบดับระเบิด อันนี้คือหมากฮอตกล่องไม้ ซึ่ง เคยโดน ตะขาบ ไอ้หมายถึงเคยเอาไปตีตะขาบ คือผมไม่ได้เป็นคนตีนะ คนอื่นตี อ่ะ กล่องพวกนี้ หมายถึง ตู้พวกนี้ เราไม่รู้เหมือนกันพวกนี้คืออะไร อันนี้ก็กระดาษ เอ สี่ มากมาย ราวตากผ้า มีพวกแบบผ้าเช็ดตัวเต็มไปหมด อากาศสดใสมาก มันชอบมีแมวด้วยไม่รู้จะมีเยอะกว่าตอนนี้ อ๋อ อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นแค่รอย